สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยขอเชิญชวนนักกีฬาวอลเลย์บอลชายและหญิง สมัครเข้าร่วมการคัดเลือกตัวแทนทีมชาติไทย รุ่นอายุต่ำกว่า สิบหก ปี สิบเก้า ปี และ ยี่สิบเอ็ด ปี เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันระดับนานาชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่เปิดรับสมัครรุ่นอายุต่ำกว่า สิบหก ปี ทั้งชายและหญิง รุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ทีมหญิง รุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ทั้งชายและหญิง คุณสมบัติทั่วไป เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่มีความสามารถ มีสุขภาพแข็งแรง มีอายุและคุณสมบัติตรงตามระเบียบที่กำหนดในแต่ละรุ่น กรอกใบสมัครให้ครบถ้วน พร้อมแนบรูปถ่ายหน้าตรงไม่เกิน สาม เดือน เปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในเวลา สิบห้านาฬิกา ประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกเบื้องต้น วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้ารับการทดสอบทักษะรอบที่สอง ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา กกท หัวหมาก ดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย